และนี่ ก็คือศึกตัดสินแห่งพระเจ้า ว่าตัวใหม่ที่เข้ามานั้น จะสามารถล้มตำนานอย่างกัสได้หรือไม่ จริงๆแล้วมันก็แทบจะไม่มีตัวไหนล้มได้เลยนะ และตอนนี้ผมคิดว่าผมจะต้องลุมได้ซ้ำแต่ถ้าว่าจิตวิญญาณของผมนั้นมันแน่วแน่เกินไป เราจะไม่ลุม <laughs> เราจะไม่ลุมนะครับ เราจะบวกแบบตอกสดๆนั่นก็คือใช้ตัวเดียวไปเลย แล้วก็กันต้นเกมนะฮะเอ้ย แบบนี้แหละ มันคือการดวลที่ยุติธรรมสุดๆแล้วใช่ไหมกัส
ไม่ได้แดกกูหรอก
และจังหวะนี้นะครับ5วิ vs 4วิใครจะอยู่ใครจะไปบวก VLE ด้วย <laughs> สรุปกูแพ้กัสเหมือนเดิมอะจากสถานการณ์นะครับ แต่หลายคนขอกันเข้ามาเยอะขนาดนี้ ผมเลยจัดให้ดิครับ รออะไร จริงๆบอกอยากจะอวยใส่อ้อมเหมือนกันนะ <laughs> ดูเอฟเฟกต์ไอ้เหี้ย และนี่คือการประชันเอฟเฟกต์อย่างกังแบบหล่อเท่ไอ้เหี้ยกัสทำไมมันดูเท่จังวะเฮ้ย ผมว่าตกใจกับการเท่ของกัสอยู่เหมือนกันนะ ว่ามันเท่จริงๆนะเนี่ย โอ้โหโดนใจนะฮะ ชาว bad boy <laughs> ทรงยัง bad ไอ้สัสและจังหวะนี้นะครับ การดวลแสนดูเดือดแบบนี้ หากันไม่ได้ง่ายๆนะ คือ ไม่ได้หากันไม่ได้ง่ายๆหาในช่องนี้แหละ สนับสนุนโดย Edit เหมย Edit เหมยช็อปและแล้วก็บริการสุดตึง บริการรับฟาร์มของลูฟี่เกียร์5ก็มีอยู่ในนี้ด้วยนะครับลองค้นหาได้เลย และบริการสุดตึงที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นั่นคือ หอคอยที่ฟาร์ม Stardust ได้ถึง 1,100 เมตร 1,100 Stardust ถ้าเพื่อนๆต้องการ Stardust แบบ 1,100 เม็ดขนาดนี้ หรือว่าจะเติมยัดเองก็น่าจะไม่คุ้มนะครับ เพราะ 300 เม็ดมันตั้ง 3,300 Robux โอ้พระเจ้าแพงมาก แต่ที่นี่นั้น 1,100 Stardust
5 minutes later.
และแล้วไม่พูดมากปากเหม็น ผมก็เลยเข้ามาดูการดวลที่แสนดูเดือดของกัตให้เป็นที่ประจักษ์สายตากันเลยทีเดียวนี่กัตมาแล้ว กัตก็วางย่ำกระหม่อมแน่นอนนะครับท่าแรกของเขานี่ โดดผ่าหมากด้วยดาบอันแสนรุนแรง แต่ทุบแอร์ไม่กระเด็นแต่ขี้ผงกระเด็นขึ้นแอร์งงไอ้เหี้ยพูดที่อะไรเนี่ยเอาง่ายๆคือขี้ผงกระเด็นขึ้นบนแอร์แอร์นี่น่าจะโดนนะครับ แต่ไม่โดนแอร์ไอ้ยังงง <laughs> ถ้าแอร์ได้นะว่าบอร์ดแอร์ระเบิด <laughs> โหบอร์ดทุกบอร์ดน่าจะระเบิดเพราะพี่แกแน่ๆนะครับ และตอนนี้ผมก็เลยนั่งดู damage 197,000 ของเขาภายใน 5 วินาทีที่โดดย่ำกระหม่อมแบบต่อเนื่อง ย่ำย่ำย่ำนะฮะ นี่ย่ำมาหม่อมเมื่ออัปเกรดไปแล้วอีก 2 ขั้น ก็ damage จะอยู่ที่ 390,000 กันเลยทีเดียว แม่งตึง 3 ขั้น 4 ขั้น โอ้ย2หลักล้านแล้ว ย่ำกระหม่อมที่เป็นล้านแล้วพี่ ตอนนี้ 2.44 ล้านนะครับ ผมจะรอดูเขาคลั่งนะครับ ตอนนี้ 5 แล้วปุ้ม 5 จะเป็นการที่ยิงระเบิดนะครับโอ้เฮีย นี่มันอะไรกันเนี่ย แล้วมึงถือดาบมาทำไม ผมรู้สึกขัดใจกับท่ามันจริงๆ และมันถือดาบไปทำไมวะเพื่อน และตอนนี้ครับเขาได้ทำการที่จะระเบิดไปด้านหน้านะครับ ตุ้ม และตอนนี้ปล่อยหมาอะไร เฮ้ยไกลกว่าเดิมและ damage ที่ปล่อยมาของเขา20 ล้านเลยพี่ โดนทีนี้กระจุกตูดระเบิดตายแน่นอนและแล้วเขาจะคลั่งตอนไหนเราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่มีตังค์นะครับเฮ้ยเอาจริงดิมันจะคลั่งตอนไหนเนี่ยผมกำลังนั่งดูกัดกว่าจะคลั่งนะครับตอนนี้ก็ปล่อยหมาแบบชิวๆไอ้เชี่ยแค่หมาก็หยุดได้แล้วเอาจริงนะ และแล้ว เขาก็คลั่งแล้ว และนี่คือ super damage การโจมตีอลังการงานร่างล้านแปดนะครับฟันขึ้นไปบนอากาศเดินกระจุยกันเลยทีเดียวแต่ไม่โดนแอร์ จุยกระจุย กัดคลั่งและแล้วก็ตัดมาทางฝั่งของนิกะกันบ้างนะครับแล้วก็ขายตัวกันต้นออกทั้งหมดและมาอัปเกรดเขาดีกว่าตอนนี้คือโดดย้ำกระหม่อมแบบตึงๆ damage ที่ค่อนข้างจะ เป็น <coughs> ล้านนะใช่แล้วผมก็อัปเกรดไปแล้วครับอัปเกรดไปอีกอัปเกรดไปอีก อัปเกรดไปและตอนนี้ครับ Full LE ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะครับตุ้มเชี่ย คือมันใช้ได้อยู่นะคือราคาอัพเนี่ยขั้นนี้น่าจะลง rate ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าอัพดับ3 ล้านไม่มีลงแน่นอน เรื่อง สายฟ้าคำรามสะใจรูหูผมมากๆเลยทีเดียว <laughs> ถ้าเปิดเสียงสุดขี้หูแดนกระจุยแน่ๆแพรมให้แพรมให้ ภายใน40 วินาทีของเขาแม่งตึงที่เชี่ยเลยผมต้องเก็บเงินอีก5 ล้านเพื่อทำการอัปเกรดและเก็บเงินอีก6 ล้านเพื่อทำการอัปเกรดอีก ผมถึงกับกรีดออกมาในลำคอของผมใช่มันคือเสียงหาวนอนของผมเอง ตอนนี้ผมก็ยืนจนไข่เหี่ยวไปอีกหลาย wave กันเลยทีเดียวในการดูสายฟ้าที่ช็อตพื้นลงแบบพื้นดำเมี่ยมเลย Animation Effect มันจะ bug ไหมเนี่ยถามจริงเหรอ ถ้า Animation Effect พื้นดำมันซ้อนทับกันไปเรื่อยๆนะครับ รับรอง ตูคิดแน่นอนนะฮะตอนนี้ยังอยู่เจาะไม่ได้ <laughs> ยังอยู่ดีเปรี้ยงเข้าไปป้วงเพื่อมดูดิครับท่านผู้ชมฮะพื้นสีดำอันทมิฬของเขามาแสนตึงซะนี่กระไรเนี่ย ตึงเปี้ย
2 hours later.
และการดวลของลูกผู้ชายก็ยังไม่จบสิ้นสำหรับสายซอยซอยสุดๆและ การโจมตีของเขา 69.1 ล้าน damage 4 วินาทีและระยะ 120 บอกเลยว่าตีโคตรไกลและโคตรแรงวงโคตรเบิ่ม เบิ่มกันเลยโอ้ยเดินมาทีแม่งแหลกกระจุยและก็เดินเข้าไปที่ฝั่งของกัสข้างแล้วและ damage ของเขา 51.4 ล้าน 5 วิด้วยความเร็วการโจมตีที่ 4 กับ 5 วิเนี่ยแต่มันมีตัดเลือดมีเลือดไหล เชี่ยมันโกงก็เอลีมันมีเลือดไหลนี่แหละที่หายแรงที่เชี่ยเลย และนี่คือการดวลเดือดของลูกผู้ชายพันดีไม้ตะพดถุยเชี่ยอะไรก็แล้วแต่และตอนนี้ ผมก็โดดขึ้นมาด้านบนแล้วครับท่านผู้ชมแล้วก็ดูการ fight damage ของสองตัวยังตึงๆโอ้โหงัดกันแบบบ้านระเบิดบ้านบึ้มบึ้มกระจายกันเลยทีเดียวโอ้ย สายฟ้าทมิฬ แอนเลือดแตกเมนกระจายฟาดกันแบบเน้นๆเนื้อๆนะเข้าเนื้อไม่เข้าน้ำ <laughs> เชื่อเลยนะ และตอนนี้ผมก็มี skill กดงอกขึ้นมาถึง2 skill 1 skill กันบ้านและดันออก 2 skill ระเบิดหน้ามันตุ้ม มันแค่25%นะครับหรือ30ป่ะ25 30นี่แหละประมาณนั้นนะฮะและแล้วเรามาดูกันนะครับ ว่าจะตึงขนาดไหนสำหรับ2ตัวนี้ในการบวกกันแบบตึงๆผมทำอะไรต่อวะกูลืม <laughs> ใช่ก็รอมันมาแล้วก็ระเบิด รอมันเดินเข้ามานะครับและผมก็จะทำการระเบิด skill แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันโดนในวงหรือว่ามันโดนหมดเลยวะเฮ้ยหรือมันโดนทั้ง map วะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ถ้ามันโดนทั้ง map ถือว่ากัดเนี่ยก็ได้ผลดีไปด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็รู้อยู่แล้วแหละสำหรับคู่นี้แต่ว่า เห็นหลายคนขอกันเข้ามาไงก็แบบพี่โอ้โหกัดสักทีเหรอกัดกับลูฟี่ตัวใหม่อะพี่ใครแม่งโหดกว่ากันวะ เอาจริงๆนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะกูว่ากัดเหมือนเดิม <laughs> กัดแม่งโคตรตึงนะครับจริงๆแม่งต้องลุมนะ เหี้ยมันเอามันไม่ลงนะเว้ยเฮ้ยคือมัน LE แล้วก็เลือดไหลคือแม่งโคตรสุดนะครับท่าน5 วิด้วยอะ โอ้โหแรงเหี้ยเลยและดู damage ตอนนี้ให้ดีเลยครับด้านบนขวานะเห็นไหม คือแค่ damage แม่งก็ต่างไอ้เหี้ยแล้วต่างแบบโอ้โหเป็น100 B อะ <laughs> อะไรกันเนี่ยคือต่างกันเป็นร้อยนะครับไม่ใช่ร้อยหน่วยนะ100 B อะคือแม่ง ต่างกันเป็น แสนล้านแสนล้าน damage โอ้โห แต่เทียบกับ damage ขนาดนี้แล้วก็คิดดูว่ามันจะตึงขนาดไหนครับสำหรับตัวนี้มันตึงสุดแล้วฮะตึงสุดใน meta ปัจจุบันแล้วคือโนนหนึ่งนะครับผมโนนหนึ่งแน่นอนนะฮะถ้าแม่งตีแอร์ได้ด้วยนะบอกคำเดียวแม่งระเบิดทุกบอร์ดนะ <laughs> ระเบิดทุกบอร์ดของจริงไอ้เชี่ยคือแม่งสุดมากๆนะไม่ได้อวยนะคือแม่งของจริงและตอนนี้ครับ78 wave นะครับการวัด damage อันแสนตรึงเปี้ยของทั้งคู่นะครับ ได้มาไกลถึงขนาดนี้กันเลยทีเดียวคือลูฟี่ก็ไม่ยอมเว้ยลูฟี่ก็ใส่ซอยได้ปาแบบปงปงปงรัวๆฮะ4 วิคูณ3ไปเลย2 วิอะ โคตรสุดของการที่สุดนะครับผม โอ้โหใส่ไม่1 วิกว่าเย้ โคตรซอยดูฝั่งนี้ก็กระจุยครับแทบจะไม่หลุดแต่ฝั่งนู้นก็หลุดมาก็โดนตอกครับผมตอกต่อตอกสดด้วยโอ้โห แรงนะครับ81 wave เริ่มสั่นคลอนมาแล้วครับผมทางมอนเริ่มอึดนะฮะเริ่มวิ่งหน้าตั้งเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ลูฟี่แทบจะซอยไม่ไหวแล้วครับโป้งโป้งโป้งน่าจะได้หลายทีอยู่ครับผมที่จะตายในตัวเดียวแต่ฝั่งนี้ก็รอเลือดไหลไปครับผม damage ทับซ้อนอีกหนึ่งทีก็เดี้ยงแล้วนะฮะ คือชิวๆแต่ฝั่งนี้ต้องตอกซ้ำครับโป้มตัวหน้าตัวหลังมาตัวหลังเลือดเต็มครับตอกซ้ำเข้าไปอีกต้องตอกตัวข้างหน้าหลายครั้งครับถึงจะไปตอกตัวข้างหลังเพราะเลือดมันเต็มเลย <laughs> เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยนี่หว่าให้ตายเถอะและตอนนี้ครับผมจะทำการที่จะลั่น skill หรือเปล่าวะเริ่มจะไม่ไหวแล้วเหรอพี่ฟี่จริงๆมันก็มีประโยชน์ทางฝั่งฟี่จัดๆนะครับเพราะว่าการตอกแต่ละครั้งของเขา มาหลายครั้งเว้ยตอกหลายทีที่ตัวน่าจะตายตัวหลังเลือดเต็มตัวหลังก็มาโดนตอกข้างหน้ามันก็จะกระดึบกระดึบกระดึบเข้ามาเรื่อยๆมันก็จะแพ้ไงครับ ที่สำคัญเลยก็คือ ไม่ไหวฮะ ผมต้องทำการ กด skill แล้ว กด skill นี่กี่ผลแท้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลย ลาก่อน ลูฟี่ ลาก่อนในขนาดกันบ้านนะเลยเอ้ยดับวิกันยังวะ โอ้ เออ โอ้ โป้งเหน่งบ้านระเบิดแบบยับเยินจะแบบไม่ทันได้รับเจ็บอ่ะเอ้ยอะไรกันเนี่ยแพ้กันอยู่ดีก็เลยมันจะตึงเกินปุยปุยมันจะตึงเกินไปแล้ว